เตรียมตาม
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
บ้านจะขึ้นแมคโครไปเลย
เดี๋ยวช่วย
อะไรนะ
เดี๋ยวช่วยเก็บดินด้วย เดี๋ยวเราจะถ่ายลง YouTube นะครับช่องชินโจช่องเฮฮาฟิล์มครับ
อยากขับแมคโคร
มามามา เอาตลับเมตรมาด้วย แจ๋วแจ๋ว
จำได้ไหมพี่โจอ่ะ ยกล้อให้ล้อมันล้อ
ไม่ไม่ไม่ออกไปลูก ช่วยตามเก็บดินด้วยครับ ตามเก็บดินด้วยครับ
ขึ้นไปนี่เลยเหรอ
เอา เอาดินแดงไว้ข้างล่าง ทรายไว้ข้างบน ก็เทผิดขนาด เอาเฉพาะช่วงหน้านี่ครับด้านหน้าเนี่ย ถึง
ทำไมสั่งมาเยอะแท้ แค่ทรายกองนั่นก็พอแล้ว
อ๋อยาวเทยาวครับ
ได้
ก็ที่เหลือพี่ปรับ
เอาระดับไหนเอาระดับไหน
เอาเดี๋ยวถาม เอาจิ๊บแม่อยู่ไหนลูก อ่าไม่อยู่หลบเลยลูกหลบเลย
โยนมานี่ลูก
อ่า
เดี๋ยวให้ไป
ไม่อยู่เอาคันคันนี้ไปจอดพ่อนั่งเลยขับไม่ได้แล้วลูกสเตอร์เสีย นี่เสื้อลุง ช่วยบอกหน่อย เฮ้ย
อะไร
นอนเต็มเลย นอนเป็นร้อยเลย อืม นอนเป็นร้อยเลย
ไม่มีมดเนาะไม่มีมดร้อนตรงนี้
รถก็พังอีก อ่าไหนแม่งานอยู่ไหน
ไม่เอาเอาระดับนี้หรือเปล่าสารวัตรอ่ะ
ครับ
ระดับนี้เลย เนี่ย ระดับนี้เลย